เป็นครั้งที่สิบแล้ว วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม
อ๋อจุดจุดประสงค์ก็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 คือ เอ่อแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทั้งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเรามีการประชุมร่วมกัน ก็มีพันธกิจนะว่าเราจะต้องเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนคนไทยในสังคมเราเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เพราะข้อ message ที่สำคัญคือโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันหายขาดได้สูงมาก ถึงแม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมัน หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้อย่าเสียกำลังใจนะรีบมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ และเข้าการการรักษาดีเร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เราหายขาดได้มันมีความหวัง อย่าอย่าไปอย่าไปพอรู้ว่าเป็นปุ๊บเนี่ยเราเสียกำลังใจและไม่รักษาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นไม่ถูกอย่างยิ่งเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไปนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมากกับโรคนี้
เห็นว่าวันนี้เรามีการประมูลเพื่อนำรายได้เข้า ชมรม เรามีชมรมอะไรยังไงอยู่ที่ไหนทำดำเนินการอะไรบ้างคะ
ชมรมโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อตั้งมาแล้ว สิบเจ็ด ปีนะฮะอยู่ภายใต้สมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นที่รวมตัวของอาจารย์แพทย์โรงเรียนแพทย์จุฬารามาศิริราชเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาอะไรเงี้ยนะฮะสามสิบกว่าท่าน ซึ่งสนใจในเรื่องโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งภาระงานที่สำคัญคืองานวิจัยในคนไทยนะฮะแล้วก็การเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนได้รับทราบ
เห็นว่าน้องวินเห็นว่าทีมงานทางชมรมติดต่อไปก็คือตอบรับที่จะมาร่วมงานนี้เลยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ครับ ก็ เอ่อ เป็นงาน คืองานในด้านบริจาคในด้านการกุศลเนี่ยเราเป็น เป็นอะไรที่เราสนใจมาก ๆ อยู่แล้วครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ นะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานวันนี้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณน้องวินมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราร่วมประมูลอะไรต่างๆด้วยน้องวินเองก็เป็นคนชอบอาร์ตทอยอะไรอยู่แล้วด้วยไหม
ใช่ ใช่ครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่คอนเซปต์ว่า art toy จะทำเป็นรูปอะไรดี อะไรเงี้ยครับ ก็คือประจวบเหมาะที่ เอ่อ เป็นช่วงที่เราสูญเสียน้องหมาของเราไปด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเหมือนกันนะครับผม ก็เลยโอเคเป็นจังหวะที่ดีมาก ๆ แล้วก็อยากจะมี เขาเรียกว่ามี เอ่อ ชิ้นชิ้นหนึ่งที่เป็น เป็นตัว memorize ของน้องเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบทำเป็นรูปน้องเบลลี่ขึ้นมา
และในส่วนการให้กำลังใจพี่ๆผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองน้องวินมีความคิดยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าสมัยนี้เทคโนโลยีค่อนข้างไปไกลมาก ๆ ครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์เรียนบอกเลยว่า คือเป็น เป็นโรคที่สามารถหายขาดได้นะครับผม ก็สิ่งสำคัญเลยผมเชื่อเลยเป็นเรื่องกำลังใจที่เป็นสิ่งสำคัญมาก อย่า อย่าท้อ อย่าหมดกำลังใจ มันมีทุกปัญหามีทางออกเสมอ แล้วก็อยากให้รีบไปพบแพทย์นะครับ แล้วก็รีบรักษา ก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้
เราจะเห็นว่าวินเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการบริจาคอะไรเงี้ยอยู่เป็นประจำเลยนะเห็นล่าสุดก็คือเพิ่งปิด
ครับ ครับ
อ่ารับ บริจาคอะไรยังไงบ้างอัปเดตหน่อยครับ
ใช่ครับก็เอ่ออย่างล่าสุดปิดบริจาคของ
น้ำท่วม
น้ำท่วมนะครับก็เอ่อเป็นเป็นหนึ่งโครงหนึ่งโปรเจกต์ที่เราเรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมทำกับแฟนๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยทักไปหาบ้านบ้านเบสของเราครับก็คือ Queen Official นั่นเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะระดมแล้วก็ช่วยกันบริจาคกับแฟนๆเพื่อส่งไปให้สภากาชาดที่ที่เกิดน้ำท่วมที่เชียงรายนะครับแล้วก็เราก็มีโอกาสได้บริจาคส่วนตัวของเราไปด้วยอะไรเงี้ยจะได้ร่วมกันไปทีเดียวเลย ก็ดีใจครับ
เดี๋ยวถามทางด้านคุณหมออะค่ะ ก็คือถ้าจบจบงานนี้ไปแล้วคนคนทั่วไปยังสามารถแบบบริจาคได้อยู่ไหมคะ
ครับก็ก็มี Official เขามี Facebook นะชมรมผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดนะครับ หรือมีคำถามมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็สามารถจะ มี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 เจ้าหน้าที่อยู่ครับ
ท้ายให้อาจารย์ฝากฝากงานนี้แล้วก็ฝากเรื่องของ ภารกิจของชมรมเรา
ครับก็ อย่างที่ว่าภารกิจของชมรม โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทยคือทำยังไงให้คนไทยได้ตระหนักและรู้นะรู้จักโรคนี้และข้อสำคัญก็คือว่า เมื่อเรา รู้ว่าเป็นก็อย่าเสียกำลังใจนะฮะรีบรีบไปรักษาให้มันถูกวิธีการซึ่งอย่างอย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมียาใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะก็พยายามเข้ามารักษาในถูกวิธีนะครับแล้วก็เรียนรู้การปฏิบัติตัวและกำลังใจที่เรื่องสำคัญนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักในข้อนี้ไว้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ